จปรขอผู้ จปรขอผู้ จปรขอผู้
นี่ขวามีขวามี
ไม่เอาทหาร ไม่เอาเผด็จการ
มีทหารทำไม
ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ไม่เอาเผด็จการ ไม่เอาทหาร
รักชาติจริงหรือรักแค่ตา รักชาติ มีทหารทำไม
นี่นี่ พวกคุณน่ะไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ ว่าทหารน่ะเขามีไว้ทำไม เฮ้ย งั้น เดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณฟังนะ
โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กัน
ฮัลโหลพ่อโทรมาไหมเนี่ย
แกอยู่ไหน เปิดกล้องเดี๋ยวนี้
โอ้ย
ทำไมมาเที่ยวผับอีกแล้วเนี่ยลูก
โอ้นิดหน่อยพ่อนานๆทีมาเนี่ยโอ้แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับแล้ว
นิดหน่อยอะไร สัปดาห์นี้ลูกเที่ยวมาเจ็ดคืนแล้วนะ
โอ้เจ็ดวันเอง
ลูกทำให้แม่ร้องไห้อีกแล้วนะ
อะไร โอ้ อะไรกันวะ
ลูกรู้ตัวไหมว่าทำให้พ่อแม่ผิดหวังขนาดไหน พ่อจะไม่พูดแล้วนะ แค่นี้แหละ
โอ้ อะไรกันวะพ่อ เออความภูมิใจมันอะไรเนี่ยทำไมต้องเป็นด้วยวะ โอ้ ไร้สาระวะ
หมดเวลาสอบ ให้คณะกรรมการครูสอบ
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
เก็บกระดาษคำตอบ ขอบคุณสำหรับการสอบ
โอ้โหน้องซอยยิกเลยนะเนี่ย
พี่ครับไม่ทันจริงอะพี่ขอแป๊บนึงได้ไหมนิดเดียวนิดเดียว
โอ้ยไม่ได้น้องหมดเวลาแล้ว
โอ้ยมันอีกแค่กี่ข้อเองยี่สิบกว่าข้อเองเนี่ย
เอ้ยส่งมาเร็ว
โอ้พี่มันแป๊บเดียวได้ไหมนะนะนะนิด
มา เอ้ยเดี๋ยวพี่จะบอกอะไรให้เอาบุญนะ
ช่วยหน่อย
คนที่หน้าตาหล่อน้อยกว่าพี่น่ะอ้อนพี่ไม่ได้หรอกน้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนุ่มหนุ่มกระติกแดงมา
อ่าไหน
ส่งไหมส่งไหมนะอ่ะไม่ไม่ส่งผ่านนะ
เออนะโอเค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 
เออ
มาคนเดียว
พี่ครับ
ทำไมน้องน้องเชื่อมั่นในตัวเองดิน้อง
มัน ไม่ค่อยมั่นใจอะพี่โอ้โห้
โอ อ่านมาเท่าไหร่ได้แค่นั้นแหละน้อง
ให้ขับรถมา
อืม
ให้ขับรถมา
เดี๋ยวพี่จะรอเจอน้องนะ มามากับพี่มาเดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงกาแฟ
ครับ อ่าโอเค อืมครับขอเจียมเองครับ
แกบอกแกจะปั่นจักรยานมา
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมครับว่า อะไรเนี่ยเต้นๆอยู่ในผับมาสอบ มันเกี่ยวอะไรกัน โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันครับ หลายคนคงเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่ทำมันคืออะไร สิ่งที่จะทำนับต่อจากนี้จะทำให้คุณนั้นหายสงสัยมันคือความเป็นมาของชายคนหนึ่งที่เริ่มเปลี่ยนไป
อ่ะ ตี
ถ้าคุณอยากจะรู้จะพาไปดูพาไปเข้าใจอ่ะเริ่มจากวันแรกวันที่เขาเข้ามาเป็นทหารชีวิตต้องตรากตำทนทุกข์ทรมาน ชีวิตต้องมาลำเค็ญจากชีวิตที่เคยอยู่สุขสำราญต้องจากพ่อแม่จากเจ้าผู้อยู่ในดวงมารและจากวันนั้นชีวิตก็มาถึงจุดเปลี่ยนจากคนที่ไม่เอาอะไรในวันนี้ต้องตั้งใจเรียน
ขอเสื้อเอาในหน่อย
ได้
ไม่เอาแต่มานั่งเล่นในมือต้องขีดต้องเขียนและจากนี้ ไปขอใช้ชีวิตให้เป็นบทเรียนจากวันนั้นถึงวันนี้จากคนที่ไม่เอาถ่านผ่านคืนวันผ่านลำปีจนถึงที่ทุกอย่างผ่านไม่มีไรไม่มีวันทำให้ฝันเป็นเท่าฐานและสุดท้ายจะขอตายตอนที่กลายเป็นทหาร
เอ้ยเอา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 ไก่สีอะไรด้วยนะไก่สีอะไร
ไกลสิเออโอเค โอ้ย อืม อากาศเช้านี้มันดีจริงๆเลยนะเนี่ย โอ้ยเหนื่อยเหงื่อตก อ้ายไหนมีอะไรกินบ้างวะเนี่ยโอ้ยดูดิดูดิ แม่งเออแม่งไม่มีอะไรกินเลยต้มต้มต้มไก่สีลุ้งเนี่ยมั้ย
โอ้แพทริเซีย แพทริเซียอยู่ไหนลูกแพทริเซีย แพทริเซีย
เฮ้ยน้องน้องน้องเดี๋ยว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 
ครับพี่
มาตรงนี้ไม่ได้อันตรายเนี่ยโอ้โหทหารเต็มไม่ใช่
เอ้ยพี่ผมเมื่อเช้าผมทำไก่หายพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ไก่เหรอ
เออ แถวแถวนี้พี่พอจะเห็นไก่เดินมาไหมครับมันสีฟ้าไก่ฟ้า
ไก่เหรอ ไก่ฟ้าเอ้ยพี่เห็นอยู่ตัวนึงแถวๆเนี้ยพี่หายหายไปไหนไม่เจอมันไม่รู้มันไหนหายไปแล้วนะ
ใช่ชื่อแพทริเซีย โอ้ แย่งเลยอืม ว่าแต่ อืมพี่ทำอะไรกินวะเนี่ยหอมจังเลย
พี่ต้มไก่อยู่น้องกินด้วยกันป่ะไก่สีฟ้าด้วยพี่เจอมันแถวๆเนี้ยแม่งโห แม่งเดินมาต้องต้องต้องพี่จับหักคอแม่งเลยป่ะ
อ๋อ
มามากินด้วยกันหิวหิว
อ๋อ เออหิวจริงด้วยนะกินด้วยก็ได้นะ
มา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 
เออ แน่ ว่าแต่
อืม
พี่แต่งตัวแบบนี้นี่พี่เป็นใครเหรอครับ
เนี่ยเหรอเฮ้ยสีพางยังไม่รู้จักเหรอวะฮะสีพางพี่เป็นทหารไงน้องดูดิแต่งตัวหล่อขนาดนี้
อืม อ๋อ
smart
หล่อเหรอครับ
เอ้าแน่นอน
อ๋อ ว่าแต่ วันๆอะทหารเขาทำอะไรบ้างอะครับพี่
มาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
นี่น้องไม่รู้จริงๆงั้นเหรอ ว่าทหารนะเขาทำอะไร เออ โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะ คุณคิดว่าที่เขาทำมีอะไรบ้างไหม นอกจากรบขึ้นสมทบมันมีอะไรอีกไหมอ่ะอยากให้ดูอยากให้รู้สิ่งที่เราภูมิใจอ่ะสิ่งที่ทำพวกเราทำพวกพวกคุณได้ใช้อ่ะจำได้ไหมอุทกภัยใครเป็นคนเข้ามาอ่ะพอน้ำท่วมก็โดนซัดน่วมทุกทุกคนก็ตามหาใครกันเล่าพายเรือยางเข้าไปหาคุณตาอ่ะที่แกนอนรอคอยวันให้ช่วยเหลือไม่ซักค่ะ จะกี่เดือนจะกี่วัน เพื่อจะไปให้ท่านความรู้สึกที่ได้นอนกอดหมอนบอกกับตัวเองว่าอย่าเพิ่งฉลองพอคิดคิดคิดแล้วมันก็ดูคล้าย ว่าสิ่งที่ทำมาถูกไหมภาพเก่าๆก็ตามมาหลอกหลอนขอบอกตอนนี้ผมยังไม่ได้นอนรู้สึกอีกทีหวังว่าไม่สายไปเอ๊ะน้ำมันมาแล้วไงอีกหลายคนที่ผมต้องช่วยเหลือตั้งแต่ปักใต้ไปจนถึงภาคเหนือเวลาว่างผมก็มอบให้พวกคุณ เอาไปคุณคำจุนแม้ลำบากหวังว่าจะไม่สายขอเพียงแค่คุณนั้นต้องสบายทหารเขาเป็นทุกสิ่งตั้งแต่นักวิ่งจนถึงครูจ้างอะแล้วมีอะไรอีกไหมที่ทหารเราไม่ได้เป็นบ้างเอ๊ะตั้งแต่คุณครูที่สอนคุณหนูไปจนถึงอาม่าเอ๊ะแต่ไม่เป็นไรขอเพียงคุณคิดถึงพวกเราบ้างเอ๊ะต้องวางปืนหยิบหนังสือเข้ามาเป็นคุณครูเอ๊ะถ้าไม่ทำใครจะสอนให้พวกหนูได้รู้วิชาการการเขียนอ่านสิ่งจำเป็นน่ะนุหวังเพียงแค่เจ้าเติบใหญ่ให้พวกพี่เฝ้าดูถามจริงๆพวกเราใครสถาปนิกก็ไม่ใช่แต่พวกเราคอยสร้างบ้านให้ตายายอาศัย
ไปเดินไปด้วยกันไปเลยไปเลย
ถ้าไม่มีพวกพวกเราแกจะอยู่ที่ไหนที่พวกเราทำแบบนี้พวกคุณคิดบ้างไหมต้องแบกปูนผสมดินก่อร่างสร้างเป็นบ้านแต่ไม่มีแต่ไม่ไรขอแค่คุณยิ้มบ้างพอบ้านเสร็จทุกคนหายเหลืออะไรคืนบ้างเหลือเพียงแค่คำขอบคุณที่คุณให้จากทางบ้าน
ผมครับ
อีกสิ่งที่พวกเราช่วยก็คือดับไฟป่าถือถังน้ำลาดทางเดินเตรียมเผชิญกับปัญหาเสียสละแทบทุกสิ่งเตรียมพร้อมวิ่งขึ้นภูผาแม้จะร้อนเราเดือดร้อนเราก็พร้อมจะฟันฝ่าเอ๊ะไฟเริ่มลามมาแล้วไงเอ๊ะเราก็พร้อมที่จะไปถังดับเพลิงเขามีเอาไว้ใช้ไม่ใช่เอามามาเป็นเลนไหมขอเพียงแค่บอกสถานที่มา พวกเราจะรีบไปหาขี่ฮอขึ้นไปบนกลางเวหาแล้วจอดลงมาบนพระสุธามีควันพิษเข้ามาทำร้าย บางทีมันก็สายมันเจ็บกับโดนเคี่ยนด้วยหวายแต่ขอทำก่อนที่มันจะสายรู้ตัวอีกทีก็อยู่ในกองเพลิง ที่เราเผชิญข้างบนมีควันหมอกข้างล่างมีคันเนิน ที่เราต้องก้าวเดินพอถึงข่าวเวลาจริงพวกเราก็ต้องลาดตระเวนแถบภาคใต้สามจังหวัดเป็นที่ที่ที่ไร้กฎเกณฑ์ไม่ระวังอาจจะโดนรอบทำร้ายจากพวกเศษเดน
ก็ถอยหลังอันแรก อันสองหมอบ อันสามก็แบบ สั่นๆแล้วแล้วเดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวคุณไปวิ่งไป
ไม่ต้องกลัวพวกเรามามามาลาดตระเวน
แล้วก็ระเบิด
จะผ่านร้อนจะผ่านหนาวเอ๊ะไม่ว่าจะไกลเท่าไหร่อันตรายถึงเพียงใดแล้วมันจะแค่ไหนทุกทุกทุกคนต้องพบว่าสดใสถึงแม้ว่ามันจะได้เพียงแค่นี้ ผมก็ขอเต็มที่ทางข้างหน้ามันยากจะก้าวเดินแต่ไม่เป็นไรผมพร้อมจะเผชิญเอ้าตูม ระเบิดดังขึ้นอีกครั้งแล้วไงครับตูม มีคนบาดเจ็บเป็นไรไหมฮะตูมให้เพื่อนอย่าพึ่งเป็นไรหายใจไว้นะตูมหลับให้สบายไว้เจอกันใหม่นะเพื่อน
มีทหารทำไม
ยกเลิกเกณฑ์ทหาร ไม่เอาทหาร
รักชาติจริงหรือรักแค่ลา รักชาติ มีทหารทำไม
โห มีแต่โพสต์ด่าทหารเต็มทวิตเลย สงสัยทหารจะไร้ประโยชน์จริงๆ แต่พอมาคิดคิดดู สมัยนี้มันก็ไม่มีรบอะไรกันเลยเนี่ย จริงๆไม่ต้องมีทหารแล้วก็ได้นี่หว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็จริงนะที่สมัยเนี้ยเขาไม่มีทหารกันหรอกที่แบบว่าถือปืนไปแบกปืนโบกตึกเอ้ยไม่ใช่ ถือปืนไปรบกับ พม่าอะไรเงี้ยไม่มีไม่มีครับ แต่ลองคุณลองคิดดูดิทหารเนี้ยก็เปรียบเหมือนรากฝอยที่คอยค้ำจุนต้นไม้ใหญ่ที่ชื่อว่าประเทศไทยนี้ ซึ่งถ้าประเทศไทยถ้าขาดรากฝอยไปเนี่ย ประเทศไทยจะอยู่ยังไงประเทศไทยก็ต้องจะเติบโตยั่งยืนเป็นต้นไม้ที่สวยงามได้ไง ครับผมอยากให้คุณลองคิดนะครับ
อ๋อก็คุณเป็นนายทหารสัญญาบัตรคุณก็พูดได้สิ วันๆเห็นเอาแต่นั่งโต๊ะทำงานเหมือนคนทั่วๆไปไม่ใช่เหรอ ที่เห็นไปช่วยประชาชนก็เห็นมีแต่พลทหารไม่ใช่เหรอ พวกคุณดูไม่เห็นลำบากไหนเลย
ครับก็จริงก็จริงที่แบบเรามียศตำแหน่งที่สูงกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับช้าก่อนช้าก่อนครับทุกคนช้าก่อน ความรับผิดชอบที่เราต้องเจอนี่มีอะไรบ้างเราจบไปเป็นผู้หมวด เราต้องเจอกับใครเจอกับลูกน้องเราซึ่งแต่ละคนนั้นอะเป็นทั้งรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นคุณตาเราแล้ว เราไปปกครองเขาของเขาเราไม่ได้ปกครองแค่เขาคนเดียวนะครับเราต้องดูแลครอบครัวเขาด้วยและถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาเกิดเป็นอะไรขึ้นมาโดยความรับผิดชอบของเรา เราจะไปบอกเขายังไงครับบอกครอบครัวเขายังไงว่าอ๋อขอโทษครับผมขาดความรับผิดชอบเองงี้เหรอครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ถ้าครอบครัวนั้นขาดผู้นำเงี้ย เขาจะอยู่ยังไงครับเขาก็ต้องลำบากถูกไหมครับ
โอ้โหสมัยนี้พม่ามันก็ไม่ได้มารบกับเราแล้วป่ะยังจะมีอะไรให้ต้องเสี่ยงชีวิตอีกอ่ะ
ก็จริงครับที่แบบเราไม่ได้ถือปืนไปรบกับพม่านะครับแต่ว่าสมัยนี้คืออะไรครับ ปัญหาที่เราต้องเจออยู่กับอะไรครับรูปแบบใหม่ปัญหาเศรษฐกิจ หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้ไข้เจ็บ อย่างเช่นตอนนี้นะครับโรคระบาดโควิดเป็นที่แบบ ระบาดอย่างมากในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับที่เป็นปัญหาใหญ่ในตอนนี้ พี่น้องทหารของเราเนี่ยประจำอยู่ตามชายแดนถึง ห้าพันหกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรทั่วประเทศไทยนะครับ เขาตั้งด่านคือ เพื่ออะไร เพื่อที่จะคัดคนคัดกรองคนเข้าเมือง อาจจะเป็นยาเสพติดบ้างหรือว่าเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายบ้างลักลอบค้ามนุษย์บ้าง เราก็ต้องคัดกรองนะครับซึ่งพี่พี่ทหารของเราเนี่ยปฏิบัติงานอย่างเต็มชั่วโมงเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
แต่ก็ในทวิตในเฟซอะไรเขาด่าคุณเป็นพันหมื่นโพสต์อะแสดงว่าพวกคุณก็ต้องแย่จริงๆดิ
อ๋อเรื่องโซเชียลใช่ไหมครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าโลกโซเชียลสมัยนี้ค่อนข้างไวนะครับ โลกโซเชียลอย่างเงี้ยไม่ทราบว่าอาจจะเป็นข้อมูลจริงข้อมูลเท็จข่าวปลอม fake news หรือว่าบุคคลที่จะต้องการโจมตีรัฐบาลหรือว่าทหารนะครับอยากให้คุณลองไปคัดกรองกลั่นกรองดูดีๆว่าข่าวที่คุณได้รับมาเนี่ยถูกต้องจริงหรือเปล่าต้องการที่จะแบบว่าโจมตีทหารหรือเปล่าหรือว่าเป็นข่าวที่ฟังๆกันมาตามๆกันไปอย่างนี้หรือเปล่าครับ
อืม เออหรือว่าเราจะเสพข่าวโดยที่ไม่ดูก่อนว่ามันจริงหรือเท็จเราก็แค่คล้อยตามคนอื่นไปโดยไม่สนว่าความจริงคืออะไรกันนะ อืม เดี๋ยวผมจะเก็บคำพูดพี่ประชาม แล้วกันนะครับ
ขอบคุณมากครับที่คุณคิดได้แบบนี้นะครับขอบคุณมากครับทหารอย่างเราขอบคุณมากจริงๆครับ
ไม่เป็นไร เออเออ
ก็ ขอบคุณนะครับทุกคนที่มาฟังผมในวันนี้ ก็ ขอบคุณทุกสิ่งที่ทุกคนมาฟังมีรายการดีๆแบบนี้ขึ้นมา ก็ถึงฉากสุดท้ายแล้วก็เพลงสุดท้ายแล้วครับ ขอบคุณวันนี้ที่ทุกท่านนั้นเข้ามาฟังขอบคุณทุกสิ่งที่พวกท่านนั้นจัดสรรขอบคุณ mentor ที่สอนพวกผมได้สุดปังขอบคุณจปลที่ทำให้เราได้มาพบกัน
ทำให้เราได้พบกัน
ขอบคุณในทุกทุกสิ่ง
ขอบคุณในทุก
ขอบคุณในทุกทุกอย่างถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่บางสิ่ง
แค่บางสิ่ง
หรือจะแค่บางอย่างขอบคุณที่สอนให้รู้ถึงความจริง
แต่แค่บางอย่าง
จะเก็บเอาไว้ไม่ให้ห่างจนถึงวันหนึ่งที่เราต้องเติบโตอ่ะ
เก็บไว้ไม่ห่าง
จนทุกสิ่งกระจ่างอาจมีบางทีที่ผมนั้นผิดพลั้ง
จะไม่กระจ่าง ผมนั้นผิดพลั้ง
ขอยังพึงรังเกียจฉันอาจมีบางทีที่ผมนั้นอาจเพ้อแต่อย่าละคุณเสมอที่ไม่ทำจริงๆแล้วผมนั้นอายหรอก
ใจมันอาจเพ้อ มันเสมอ มันอายหรอก
แต่จริงๆก็ไม่ตายหรอกที่ชอบบอกให้อายหรอกทุกคำตอบที่ไม่บอก
ให้อายหรอก ที่ไม่บอก
สิ่งที่ผมทำผมไม่ได้หวังให้คุณมาเชื่ออะแต่ที่ผมทำผมต้องการแค่เพื่อ
ให้คุณมาเชื่อ แค่เพื่อ
ให้พวกเรารักกันฉันพี่น้องพ้องเพื่อนไม่ว่าจะจากกันไปแต่พวกเรายังอยู่ในสาย
ของเพื่อ เลือด
เลือด
ใส่แว่นดำแว่นดำ
จบไปแล้วค่ะขอเสียงตบมือให้กับนมผงอีกรอบค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเขามีโชว์เขามีโชว์เขามีโชว์หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
กอดอกก่อนดิกอดอกก่อนไหมครับ กอดอกก่อน แล้วตรง ขวาหัน งอเข่านะไม่ไม่ต้องเข่าตึง
อ้าวมีอังกอร์ขอเสียงตบมือให้กับนมผงค่ะ
ผมครับ เฮฟตามตามตามพี่มานี้ต่อเลยฮะ
โอ้โห ขอเชิญนมผงก่อน เขาเขาเพิ่มเขาเพิ่มเขามีอังกอร์ให้เราให้แบบสวนสนามให้ดูเล็กน้อย
โอ้โห
โอ้ย
ไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับชื่อเป็นเด็กๆแต่ว่าการแสดงนี้โอ้โห
โอ้ ย เข้าอ่อนก็มาเป็นดนตรีมาเป็นฮิปฮอปอย่างนี้เราก็ต้องขอคำคอมเมนต์จากพีดีนิติพงศ์ค่ะขออนุญาตค่ะ
น่าจะน่าจะตรงที่สุดครับท่านนี้
ใช่แล้วน้องมีเวลาเตรียมน้อยมากแต่โอ้โหเก่งมาก
สวัสดีครับ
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 สนุกมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วัดได้จากเสียงเพื่อนๆในหอประชุมเนี่ย ฮากันตึงเลย จริงๆแล้ว ก็น่าทึ่งมากกับสำหรับเอาเราเรียกกันว่ามืออาชีพเอ้ยมือสมัครเล่นที่ไม่ได้เป็นมืออาชีพเนี่ยค่อนข้าง เอ่อ น่าชื่นชม แต่ว่ากันเป็นลายๆไปเลย แรปเปอร์เนี่ย ต้องชมเลยว่าเขียนเขียนเองหรือเปล่า
เขียนเองครับ
เป็นแรปที่เขียนดีมาก
ขอบคุณครับ
นะถูก เขาเรียกว่าถูก ถูกความเป็นแรป ไม่ได้มั่วและความหมายดีสื่อสารได้ดีมาก แต่ว่าบางทีแรปเปอร์ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ
ครับ
เฮ้ยการ ร้องแรปบนเวทีคนเดียวเดียวๆเนี่ย มันหายใจไม่ค่อยทันเนาะ เออแต่ว่าก็สู้ตายเนาะ สำหรับนักแสดงสองท่าน น้องที่แต่งชุดทหารเนี่ยโอ้มีวิญญาณนักแสดง มีวิญญาณนักแสดง
ขอบคุณครับ
น่าจะเป็น น่าจะตลกมาตั้งแต่เกิด
ขอบคุณครับ
สนุกสนุกมากสำหรับน้องที่ใส่เสื้อนักฟุตบอลอยู่เนี่ย อาจจะต้องมี เคอะเขินอยู่บ้างนะ สำหรับการแสดงแต่ก็ ส่งรับกันได้ดี ถ้าจะมีติเนี่ยก็จะมีพวก sequence ที่มัน ขาดบ้างหายไปเป็นหลุมเป็นบ่อซึ่งเป็นธรรมดาไม่ได้เป็น อะไรอันนั้นมืออาชีพเขาถึงจะต้องทำกันให้ได้ขนาดนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนจบเนี่ย ขนาดพิธีกรยังไม่รู้เลยว่ายังไม่จบ
อันนี้พิธีกรผิดเองค่ะขอแบบว่าขอ
เอาไม่อันนี้เป็นความเป็นความเข้าใจไงว่า
แซวเล่นแซว
ถ้าถึงปุ๊บเราต้องดีไซน์ว่า เราต้องนึกให้ออกว่า sequence นี้ คนจะรู้สึกยังไง บางทีเราต้องเว้นว่าถ้าเขาหัวเราะ เราต้องดึงไว้ยังไง คือไม่ใช่เล่นฝ่าเสียงหัวเราะไปหรือเราต้องรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันจบแล้วต้องให้คนดูรู้สึกว่าจบ ไม่ใช่ จบแล้วคนตบมือแต่เฮ้ยยังไม่จบอันนี้เป็นความ ความ มีมีพลาดกันเยอะแม้กระทั่งมืออาชีพก็พลาดนะอย่างพวก แม้กระทั่งเล่นดนตรีเนี่ย ถ้าทำไม่ดีเนี่ยคือกำลังเล่นให้ เอ่อเสร็จมันยังไม่จบนะมันเหมือนกับทิ้งอะไรไปเนี่ยคนตบมือจบข่าวเลยเพราะเพลงมันยังไม่จบไอ้อย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นบทเรียนหนึ่งว่า เราต้องวางแผนแม้กระทั่งรู้สึกว่า คนดูเขาจะรู้สึกยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแสดงสด ที่มีคนดูมีอาการตอบร่วมด้วยเนี่ย นะอันนี้คือคือจะเป็นเรื่องที่ advance ขึ้นไปซึ่ง น่าจะ เรียนรู้ต่อไปเนี่ยคิดว่า จบ จบปีห้าไปแล้วก็คงไปเป็นนักแสดงกันได้ด้วยอ่ะ
ขอบคุณ
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณสำหรับพี่นิติพงศ์ครับ
ขอบคุณครับ
เอาครับ
ครับ
อ่ะเฮ้ย ขอบคุณ
ขออนุญาต
ขอบคุณคำคอมเมนต์สำหรับพี่จากพี่ดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสักท่านนะครับเมื่อสักครู่ผมแอบดูจากทางข้างหลังเวทีครับ
ค่ะ
คือรอยยิ้มออกมาตามจังหวะตุ้มเลยครับ
ใช่แล้ว
ผมขออนุญาตขอคำแนะนำจากหมอภาคหน่อยครับ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าน้องๆอยู่ปีสองกันนะครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ชื่อนมผง ฟังดูน่ารัก แต่น้องคือ พี่เปรียบเสมือนนมเวย์เลยนะครับ
เอาครับ
ขอบคุณครับ
คือได้ทั้งคุณภาพนะครับได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งสารอาหารอย่างเน้นๆเลยนะ
น้องเมย์
ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับเพราะว่า น้องๆมีไอเดียที่สร้างสรรค์มาก และหลายอย่างหลายประเด็นเนี่ยว่าทหารมีไว้ทำไม ถ้าอัดวิดีโอไว้สามารถที่จะตัดเป็นคลิปเนี่ย นำไปเผยแพร่ได้ ยังมีประโยชน์อย่างกว้างขวางเลยนะครับเพราะว่าเป็นคลิปที่สร้างสรรค์และน่ารักนะเป็นคลิปที่สร้างสรรค์และน่ารักนะ น้องแต่ละคนมีความเป็นธรรมชาตินะ ไม่ว่าจะท่าเต้นท่าอะไรนะครับออกมาดูโดดเด่นนะ
ครับ
อนาคตรุ่งแน่นอนนะครับก็ขอให้จับทีมแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาฝีมือกันต่อไปนะครับ รับรองครับว่าจะสร้างประโยชน์ให้กับประชาชนได้เข้าใจ นะครับโดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับด้านทหาร ถ้าเราถ่ายทอดในภาพลักษณ์ลักษณะเช่นนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีความน่ารักไม่มีการตำหนิติเตียนใครนะครับเป็นการสร้างภาพความเข้าใจอย่างสร้างสรรค์เนี่ยผมเชื่อว่าต่อไปอ่ะ สิ่งที่ประชาชนจะหันกลับมามองเนี่ย จะทำให้คุณภาพเขาเรียกว่ามองฐานในแง่ที่น่ารักแล้วก็รู้สึกเข้าใจมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับทำอย่างนี้ต่อไปนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จปรขอผู้ จปรขอผู้ จปรขอผู้